สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้มาผัดหมูกับต้นหอมค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เนื่องจากว่ากระเทียมเจียวดิฉันมีอยู่แล้วนะ จากนั้นก็ ใส่หมูบดไปเลยค่ะ ดิฉันจะไม่บี้ละเอียดมากนะ ต้องการให้เขาเป็นเส้นสปาเกตตี้ค่ะ หมูบดอันเนี้ย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ ซอสฝาเหลืองค่ะนิดหน่อยจ้า น้ำมันหอยจ้า ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่รสหมู ผงรสดีจ้า จากนั้นเราก็จะตัดมะนาวน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หมูผัดต้นหอมสดค่ะ มาทานด้วยกันจ้า แซ่บๆ เป็นไงบ้างคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ